โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ ไม่ได้อัพคลิปเกมมาหลายวันมากขออภัยจริงๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมก็คลิปล่าสุดนี้นะครับ เป็นคลิป vlog ของผมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าผมได้พูดอะไรหลาย ๆ อย่างในคลิปนั้นนะครับ ว่าทุกคนอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับ vlog หรือว่าเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ลองดูกันได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ถ่าย vlog เลยนะครับในช่วงนี้นะ แล้วก็ถ่ายในช่องนี้เนี่ยก็น้อยมากนะครับสำหรับ vlog นะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะให้ผมทำหรือว่าคลิปสนุกสนุกเกรียนๆเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ไปลองไปคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดนะครับ ผมเพิ่งอัพตอนประมาณบ่ายสามหรือเปล่า ยังไงก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ วันนี้เป็นเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปซักซ้อม MP มานิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นนะครับเป็นปืน CBR4 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ยังติด SMG อยู่นะครับ แล้วก็โยกย้ายมาเล่น MP บ้างแล้วนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมทุกคนแต่ว่าก็อาจจะแบ่งกันเป็นครึ่งๆแล้วนะครับในช่วงนี้ผมก็จะมาปั้น rank ของ MP ด้วยนะครับให้มันถึงหมื่น สองหมื่นก็ว่ากันไปนะครับผมเอาละก็วันนี้เนี่ยก็หลายๆ คนก็รอคลิป MP กันมานานมากนะวันนี้ผมก็เลยฉวยโอกาสนะครับในเวลานี้มาสอนแต่ง CBR4 เลยดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็เล่น บี อาร์ เป็นหลักใช่ไหมทุกคนแล้วก็ปืนที่ผมเล่นบ่อยที่สุดอาจจะเป็น SMG เป็นหลักนะครับแล้วพอผมโยกมาเล่น MP เนี่ยก็รู้สึกว่า SMG นะครับก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มันจะมีอีกปืนหนึ่งก็คือโฮเกอร์กับกิโลนะครับที่ค่อนข้างที่จะแรงมากนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังติดการซูมเร็วนะครับผมก็เลยขอเล่นเป็น SMG แล้วก็ลองแต่งก่อน แต่ว่าทุกคนเท้าความไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำการเล่น CBR4 เช่นกันนะครับแล้วก็สอนแต่ง CBR4 ใน MP มาแล้วนะครับก็ของแต่งเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยแต่วันนี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนแปลงหน่อยละกัน เพราะว่าของแต่งของ CBR4 ผมในรอบนี้เนี่ยอาจจะแปลกไปหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยเน้นการวิ่งเข้าชาร์จแบบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ไม่เน้นการยิงแบบไกลขนาดนั้นนะวันนี้ผมจะลองแบบเน้นการความเร็วในการเคลื่อนที่ในการเล็งยิงนะครับมันก็จะยืดหยุ่นหน่อยสำหรับจุดเด่นของ SMG นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับไป ซึ่งการแต่ง CBR4 ผมในรอบนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเป็นอย่างๆไปเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเนี่ยก็เป็นปากกระบอกปืนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะเน้นเป็นระยะ damage นิดนึงนะครับแต่ว่าข้อเสียที่มันได้รับเนี่ยมันก็จะเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงนิดหน่อยนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมจะเน้นแบบปิดเสียงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะเล่นแนวชาร์จเนี่ยผมก็เลยเก็บเสียงแล้วก็บวกระยะ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลำกล้องปืนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับจะได้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิง และก็ระยะ damage อีกนะครับแต่ทุกคนอาจจะมอง แบบว่าเฮ้ยทำไมดูชาร์จแล้วแบบแต่งแบบนี้นะครับแต่จริงๆอ่ะผมแต่งแบบนี้ผมก็ยังติดการเล่นแบบยิงกลางๆอยู่ผมก็เลยขอเน้นแบบนี้หน่อยละกันแล้วก็จะมีแรงดีดแนวนอนมาเพิ่มมาด้วยนะครับแต่ว่าก็จะบวกระยะเวลาเล็งยิงก็ค่อนข้างขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็พันท้ายเนี่ยผมก็จะเอาเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับบวกไปยี่สิบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ delay เมื่อวิ่งยิงด้วยนะครับแต่ว่าทุกคนเห็นไหมว่าของแต่งปากกระบอกปืนแล้วก็ลำกล้องปืนของผมเนี่ยมันจะเพิ่มระยะเวลาเล็งยิงแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี นะมันก็ไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นมามากมายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าต้นทุนของมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลเซอร์นะครับผมผมก็ใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี เลเซอร์เหมือนเดิมนะครับใน เอ็ม พี เนี่ยส่วนมากผมจะใส่เลเซอร์เจ้าตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับก็จะได้เป็นความเร็วในการเล็งยิงนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือ perk นะครับอันนี้ผมเน้นแบบยิงลูดยิงลูดนะครับเออก็จะใช้เป็นระยะเวลา reload นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราชาร์จในระยะใกล้เนี่ยโอ้โหแบบ reload เร็วขึ้นยิงเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเอาละก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้เราเราไปเล่น เอ็ม พี กันหน่อยดีกว่าทุกคนอาจจะคิดถึงเวลาผมเล่น เอ็ม พี มากๆแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเราลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go เอาเลยครับผมมาครับก็เจอ hard point เหมือนเดิมนะครับผมทุกคน <laughs> ขอใช้เป็นชื่อ stream แล้วกันนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับมันไม่เหมือน บี อาร์ นะทุกคน เอ็ม พี ก็เล่นๆไปไม่ตัดก็ได้นะมันก็ feel มันแบบเจอปะทะทุกเวลาเว้ยเออยิ่ง hard point นี่แล้วใหญ่ครับแต่ตอนนี้ผมมากับ Thumper อีกหนึ่งกระบอกนะครับเพราะว่าเฮ้ย เอาได้ <laughs> เดี๋ยวโดนแฟนแล้วยังได้มาตอนนี้ทุกคนคือผมสารภาพเลยว่า ตอนนี้ผม ตอนนี้เนี่ยผมมีข้อด้อยตรงที่ว่าผมเล่น บี อาร์ ผมลืมคิดไปเลยเว้ยว่าผมเล่น บี อาร์ มาโดยตลอดเนี่ยผม ส่วนมากอะ แทบจะทุกเวลาเดี๋ยวนะ เออแทบจะทุกเวลาผมยิงแบบไม่เล็งตลอดครับ <laughs> ใช่ผมยิงแบบไม่เล็งแล้วทีนี้เนี่ยผมไปชินกับการที่เราต้องยิงแบบไม่เล็งไงครับแล้วผมต้องกลับมาเล่น เอ็ม พี แล้วมันต้องเล็งตลอดเวลานั่นแหละครับผม นรก ทันทีแต่ว่า เชื่อมือผมได้ครับฝึกแป๊บเดียวก็กลับมาเหมือนเดิมแน่นอนครับ ตอนนี้ผมก็ได้วอร์มมาประมาณวันสองวันแล้วนะครับผม ฝีมือก็อย่าง top form อะครับนอนๆไม่อยากจะโม้เลยแต่ว่าของแต่งนี้เนี่ยเห็นไหมครับเวลาผมเล็งเนี่ยผมสามารถจุกซ้ายขวาได้แบบเร็วมากนะครับนี่มันเป็นข้อดีสำหรับ เออ โอเคมันเป็นข้อดีสำหรับใครที่ เล่นแบบ นี่ครับผมจุกจุก จุกจุกโหเป็นไงยิงแบบกระสุนเกือบหมดนะครับยังไม่ตายอ่ะ <laughs> โมจัดโอเคย้ายจุดเรียบร้อยนะครับไม่น่าจะมีใครอยู่หลังเลยนะน่าจะเกิดซ้ายกันส่วนใหญ่นะแต่ว่าผมยังจำอยู่นะว่ามันจะเกิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ มีเกาะวะแล้วยังไงแล้วยังไงครับโอ้โหกระสุนเยอะเหมือนเดิมนะครับผม CBR4 แต่ว่าถ้าเจอพวกกิโลกับโป๊กเกอร์ระยะไกลนี่ก็ ไม่รอดเหมือนกันนะ ทุกคนผมยิงจน <laughs> ผมยิงจนกระสุนผมจะหมดแล้วแม่โหนี่แรง regen นะครับผมทุกคน ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ แต่แบบมือผมตึงเกินนะครับผมไม่ทันว่ะไม่เอาเลยทุกคนผมไปฆ่าตัวตายเดี๋ยวไม่ยอมให้ใครมาฆ่าผมได้เว้ยเอ้ยสิบสี่ kill จาก ไม่ตายเลยครับสิบสี่ kill เอ้ามีคนตาย <laughs> มีคนตายกับระเบิดผมเฉย อะไรครับเนี่ย โอเคโอ้โหเมื่อกี้นี่แบบสิบสี่ตายศูนย์นะครับเกินไปนะโอ้ยโอ้โหลูกซองโหกะจะ is come back แบบเท่ๆนะครับ อ๋อเมื่อกี้มันเห็นเพราะว่ามันมี ยู เอ วี นะครับผม เอ้ยขวาโอ้โหเดี๋ยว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 อันนี้ก็ CBR4 นี่ว่า โอเคตอนนี้จุดใหม่โอ้โหเปิดจุดอย่างนี้ <laughs> ไม่มีใครเหยียบได้แน่ๆอันนี้ผมก็เปลี่ยนจาก เดี๋ยวนะสไลด์ก่อนโอ้โหไม่ได้ มันยิงก่อนครับคือผมเปลี่ยนนะเว้ยจากที่ perk ของผมเนี่ยปกติที่ผมจะใช้ใช่ไหมผมไม่ใช่ใช้ perk ดิ skill นะครับ skill ของผมที่ใช้เนี่ยก็จะมีพวกแบบระเบิดยุงนะครับแล้วก็ อ่า hunter นะครับเอ้ยไม่ใช่เป็น โดรนนะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อ VTOL นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะเปลี่ยน VTOL เนี่ยเปลี่ยนเป็นเลเซอร์นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกเลเซอร์หรืออะไรแต่ว่า ผมอะไม่รู้ว่ามีคลาสใหม่เข้ามาครับเป็น skill ใหม่เข้ามาครับผมเป็น skill แบบเป็นเครื่องบินยิงเอ่อเลเซอร์ป่ะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมได้ยินเป็นจิ้วจิ้วจิ้วอะไม่รู้ว่ารอบนี้จะเจอหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามี skill ใหม่เข้ามาผมไม่รู้เลยอะ หรือว่ามันเป็นอันเก่าแต่ว่ามันเปลี่ยนเสียงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไป เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดลากไปอีกนิดนึง โหแต่ว่าความแรงของ CBR4 เนี่ยก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับผมทุกคน โอเค ดักก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยอาจจะเอ้ยแต่ว่ามันเหยียบกันนี่หว่าเพื่อนเราน่าจะเอาได้อยู่ทุกคน ผมขอดักตรงนี้ก่อนแล้วกันน่าจะเป็นจุดเกิดของเขานะครับ แต่ไม่ออกมากันเลยว่ะเฮ้ย นี่มันคืออะไร ขอดักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยขวา ไม่ซ้าย ไหนวะ ฮัลโหลเพื่อน แจ่มๆไปงานนี้ ปึ๊บ เอ้ยเหมือนจะมีคนยิงปิ้วๆหัวผมมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหโอ้โหหลังก็มี โอเคได้อุ้ยมันใช้ลูกซองเลยเหรอวะเมื่อกี้ ยี่สิบสอง kill ไปเลยครับมาตรฐานของผมนี่ต้องสามสิบ kill up นะครับผมทำ เอ็ม พี อ่ะ ไม่เอานะยี่สิบ kill นี่ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอาก็ไม่ได้นะหลังๆมานี้คลิปแพ้ยังลงเลย <laughs> ตึงจัดเหมือนกันนะครับช่วงนี้ แต่ก็มาเถอะนะครับเรื่องของฝีมือ เอ็ม พี ของผมผมเล่นน่ะ เกือบไม่รอดโอ้โหเลือด เอ้ยตัวนี้ไม่ทันยิงผมเว้ยสกิลเมื่อกี้นี่แบบแค่แค่ เป่าปากมาผมก็ตายแล้วนะเว้ย มาดิครับโอ้โหระยะไกลก็ถือว่าได้อยู่นะครับ CBR4 โอเค แต่ถ้าพูดไปนะครับผมหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งจะติดตามผมเนาะอาจจะคิดว่าผมเนี่ยน่าจะ เล่นเป็น บี อาร์ เป็นหลักใช่ไหมก็จริงๆแล้วนะไม่ใช่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่น เอ็ม พี ที่แบบหนักกว่าอีกนะครับเอาไปโหยิงไม่ออกครับเมื่อก่อนเออคือจริงๆอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเดี๋ยวนะ บัมเปอร์สักหน่อย ไป เออ โอเคเขาเรียกว่าสถิตินะครับผมสถิติเก็บ rank Legendary เนี่ยกี่ซีซั่นกี่ซีซั่นอะไรอย่างงี้เนาะโอ้โหปาดปาดโดนหน้าเลยคือถ้าเป็น เอ็ม พี เนี่ยก็สิบกว่านะครับสิบกว่าเยอะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็น บี อาร์ เนี่ยผมเก็บ Legend มาประมาณ อืมไม่ถึงสิบนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวไปลุยกันอีกตาเลยดีกว่าครับ let's go เอาแล้วครับผม hard point อีกแล้ว ก็ด่านนี้เนี่ยเอาตรงๆนะผมไม่เคยเล่นเลย ผมไม่เคยเจอด่านนี้เลยอะทุกคน ชิบหายแล้ว อันนี้เป็นด่านใหม่นะแต่ว่า ผมไม่รู้ข่าวของ เอ็ม พี เลยว่ามีด่านใหม่ sorry ครับผมทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับดูจากแผนที่แล้วก็น่าจะซัดกันตรงกลางนั่นแหละ แต่ดูแล้วมันมันเป็นแผนที่ที่โคตรใหญ่เลยนะ ดูดิเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้น่าจะอ่ะถ้าผมคิดภาพนะอันนี้จะเหมือนกับพระราชวังเอ้ยเข้าหัวไปดิ ข้อคิดง่ายๆเลยครับอันนี้จะเป็นแผงแบบว่าสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม น่าจะเกิดอีกฝั่งเรานั่นแหละซ้ายขวาไม่น่าจะเกิดหรอกมั้งโหขอบคุณมากเพื่อนตอนนี้งงมากว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับ <laughs> ยังคิดภาพไม่ออกโอเคนี่ไง ว้าว เอ้ยสองตัวเอาไม่ลงอะครับโอเคน่าจะสลับเกิดไปฝั่งนู้นนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดซ้ายขวาหรือเปล่านะถ้ามันไม่ซ้ายขวาก็น่าจะปะทะกันตรงๆเอ้ยนี่ไงเอ้ยก็มาขวาอยู่นี่ เอ๋ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อสรุปตรงไหนข้างหน้าวะเนี่ย ไปข้างล่างก็โดนดิครับ โอเคพอจับจุดได้ครับผมทุกคน ข้างล่างอีกแล้วเหรอ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้ผมเริ่มงงโอเค เอ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวคุมปืนเมื่อกี้ไม่ค่อยได้เลย โอ้โหเต็มหัวข้างหลังแต่ว่าน่าจะขึ้นซ้ายกันว่ะทุกคนแปลกมากทำไมเขามาซ้ายกันนะ เพื่อนเล่นซะแล้วเอาตาย เอ๋เอาหลังมาโอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคตอนนี้ก็ย้ายจุดไปแล้วจุดอะไรอีกเนี่ย โอเคก็ยัง เอ็ม วี พี นะครับผมโอ้โหรักษามาตรฐานไว้อย่างดีนะครับ โอ้ยจุดนี้คล้ายๆกับด่านอะไรอ่ะ เออนั่นแหละลืมไปแล้ว เฮ้ยทัมเปอร์เหรอใจเย็นเพื่อนโอเคเก็บจุดนี้ได้ครับ โอ้โหเฮ้ยตรงนี้อย่างโล่งเลยแต่ตัวนี้ไม่ได้ถือปืนมาเสร็จโจรนะครับโอเค อะไรทำไมยิงไม่จบเหรอเพื่อน เอาเดี๋ยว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  มันลงน้ำได้แล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้แปลกเดี๋ยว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  เฮ้ย เอ็ม พี ลงน้ำได้แล้วเหรอวะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับทุกคนดักบันได โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันมีน้ำให้เหยียบด้วยว่ะ เฮ้ย Amazing Amazing จิงกาเบลจัด โอเคช่างมันนะครับผมอย่าไปตกใจครับเล่น บี อาร์ บ่อยก็ว่ายน้ำบ่อยอยู่อยู่ดี <laughs> ไม่ต้องไปตกใจอะไรโอเค เออผมไม่ค่อยรู้จุดเลยว่ะ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ฮัลโหล ขวา โอ้ยลูกซองโอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยขวาอีกตัวเอ้ยได้หมดเว้ยสดชื่นจัด เอ้ยลูกซองอีกแล้วไม่ได้หรอกเพื่อน โหจุดนี้ได้แบบจุกกันมันเลยนะเนี่ย นี่ไงโดนสไลด์ดักหลังไปเอ้ยเอ้ยโอ้ยลูกซอง โอ้โห เอ็ม สิบสาม เออ เอ็ม สิบสาม ก็น่าจะดีอยู่นะช่วงนี้ทุกคนแต่ว่าจุดเนี้ยมันจะแปลกตรงที่ว่า มันเดินออกประตูไม่ได้เลยนะ มันตรงกับที่ศัตรูสามารถดักได้เลยเว้ยเอ้ยหลังโอ้โห โอเคผมปล่อยโดนไปโดนได้สองตัวครับ โอเคนั่นเป็นเลเซอร์ของผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้ขึ้นได้ปะ ไม่ได้ครับผมไม่ได้เดี๋ยวนะมันรีวิวปืนหรือว่ามันรีวิวด่านวะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะออกมาสองตัวก็เสร็จดีครับหลังอีกตัวหนึ่ง เอ้ยโอ้แรงจัดบอกเลย CBR4 โคตรดีครับยี่สิบหก kill ไปแล้วครับน้องๆบอกเลยว่าโคตรเทพ เมฟขิงขิง กระโดดไป ฮัลโหลมาม่า เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหตัวนั้นอีกนิดเดียว โหทุกคนตัวนั้นอีกนิดเดียวจริงๆอ่ะ เฮ้ยหน้าต่างลงได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บเฮ้ย โอ้ my god เพิ่งรู้ว่า เอ็ม พี มันว่ายน้ำได้โอ้มาว่ะ เอ็ม พี ไม่เคยว่ายน้ำได้เป็นสองปีสามปีมาแล้วนะที่ผมเล่นเนี่ย เพิ่งจะมีด่านแรกที่ เอ็ม พี ว่ายน้ำได้ เฮ้ย Amazing ว่ะ โอ้เข้าหัวไปดิ โอเค Amazing แค่ไหนก็ ไม่เล่นเยอะครับว่ายน้ำก็คงยิงไม่ได้มั้ง ไม่รู้ว่าเหมือน M เอ้ยไม่ไม่รู้ว่าเหมือน บี อาร์ หรือเปล่านะโอ้โหมุมนี้แบบจุกสนั่นเลยเอาดิมุมนี้ได้ยิงฟรีมากทุกคนเขายิงแค่หัวเราได้ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าเราแบบยิงได้แบบโล่งๆเลยจุดเนี้ยจุดนี้น่าจะเป็นจุดดักที่ดีมากแต่ว่าระวังหลังนั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับหลังต้องมาแน่ๆ โอเคแต่ผม Amazing จัดตอนนี้สามสิบสองคิวไปแล้วนะครับสนุกดีฮะด่านนี้เฮ้ยด่านนี้ถือว่าเล่นสนุกนะทุกคนแล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วยว่ะผมอยากรู้ว่ายิงกันในน้ำได้หรือเปล่านะยังไงเดี๋ยวค่อยไปลองแล้วกันนะครับใกล้จบละ โอ้โหเพื่อนฟรีเลยนะเว้ย โอ้โหเพื่อนฟรีเลยอะโอเคกลับมาจุดกลางครับผมจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่น่าจะเหยียบยากที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าข้างบนมันสามารถแอบดูได้นะ เนี่ยผมไม่อยากอยู่แล้วแต่ว่ามันขึ้นไปได้โอเคได้ครับผม โอเคถ้าขึ้นมาอย่างนี้ได้ก็ถือว่าจุกได้นะ โอเค แต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดตรงไหนนี่ดิประเด็น แต่ดักตรงนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะ ใช่ปะ เอ๋อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเสียงมันอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าผมไม่รู้เอาข้างล่างเหรอ โอ้ยข้างล่างเต็มเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างแบบนี้ก็เสร็จดีครับบอกแล้วว่าจุดนี้มันเหยียบยากไอ้น้อง เส้นทางลูกผู้ชายเออเรียบร้อยครับ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเพื่อนหน้าเงือบต่อหน้าเลยอ้าวโดนขอลาดหน่อยละกันเมื่อกี้นายลาดเราไว้เพื่อน โอเคย้ายจุดต่อเฮ้ยแต่ว่า จุดมันค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่นะถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับด่านอื่นนะเคลียร์ได้อยู่เฮ้ยอีกตัวนึงเฮ้ยเพื่อนไหนวะ โอเคสวยครับ โอ๊ยทัปเปอร์โอ้โหแลกกันไปเพื่อน <laughs> โอ้โหนายนี่โคตรใจเลยว่ะ ก็มาดิครับผมใครที่อยากจะแต่งอุ้ยจะสี่สิบคิวแล้วตานี้ขอสี่สิบดิขอสักตัวหนึ่ง โอ้ comeback มา เอ็ม พี สักหน่อยนะครับ เอฟ ซี เอ็ม พี ผมเยอะมากๆนะครับวันนี้กลับมาก็ขอแบบจัดหนักหน่อยแล้วกันเออ เอาหน่อยดีกว่าเว้ย ใส่เกาะมาใส่เกาะมาแบบนี้โอเคได้อยู่ เอ้ยเออเรียบร้อยครับโหทุกคนก็ถือว่าเอาเรื่องมากๆนะครับผมสำหรับ CBR4 นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยมาดูกันว่าผมจะทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับถ้ามีของแต่งปืนอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมแต่งปืนอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย